สบายดีหลวงพระบาง ตอนนี้อาตมายืนอยู่ที่ พระธาตุหมากโม หลวงพระบางเมืองมรดกโลก ซึ่งวันนี้ได้มีโอกาสมาที่นี่ ก็ อยากจะฝากธรรมะไว้กับบรรดาคณะญาติโยมทุกคนทุกท่านว่าการเข้าวัดเห็นดินและต้นไม้ นั่นไม่ใช่เห็นวัดดังคำขาน การเข้าวัดฟังธรรมสัมมาญาณเพ่งสังขารรู้ชัดเห็นวัดจริง หลายๆคนที่เข้ามาที่วัดต่างๆที่หลวงพระบาง ได้มาเห็นเกี่ยวกับในเรื่องของวิถีชีวิต ได้มาเห็นเกี่ยวกับ วัฒนธรรมประเพณี ซึ่งวันนี้ อาตมาได้เห็นในเรื่องของถนนสายวัฒนธรรมที่มี สามเณรออกรับบิณฑบาตพระคุณเจ้าออกรับบิณฑบาตญาติโยมรอใส่บาตรเต็มไปหมดเลย ก็เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่า เมืองหลวงพระบางนี้เป็นเมืองมรดกโลกจริงๆเป็นเมืองที่ทุกคนอยากจะมาชมที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าวัดทุกครั้งก็อยากจะฝากกับบรรดาคณะญาติโยมว่า ไม่ใช่มาเพียงแค่เห็นดินและต้นไม้ แต่เป็นการเข้าวัดเพื่อที่จะ มาวัดจิตวัดใจตัวเองว่าจิตใจดีหรือเลว ต่ำหรือสูงดำหรือขาวเพราะฉะนั้นในเรื่องของ เราได้มาเห็นเราได้มาวัดเราได้มาพัฒนาชีวิตจิตใจนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่งดงามแล้วและที่สำคัญวันนี้อาตมามาอยู่ที่ หลวงพระบางได้เห็นบรรดาคณะญาติโยมมาทั่วโลก มาเห็นแล้วก็รู้สึกยินดี พระพุทธศาสนายังจะอยู่คู่กับ สังคมโลก ตราบนานเท่านานจึงขอฝากกับบรรดาคณะญาติโยมทุกคนทุกท่านว่าอยากจะให้ ญาติโยมทุกคนทุกท่านมีความเชื่อมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วก็ส่งเสริม ทำนุบำรุงไปด้วยกันขอเจริญพร